Megaranger.
เปิดเรื่องมาที่อวกาศเราก็จะเห็นยานลำหนึ่งที่กำลังบินอยู่ จากนั้นภาพก็จะได้ตัดมาที่ร้านเกมเซ็นเตอร์ ในเกมเซ็นเตอร์ก็จะมีเด็กที่กำลังเล่นเกมเมกาเรนเจอร์อยู่ จากนั้นก็มีเจ้าถิ่นโผล่ออกมา ใครที่เล่นเกมแพ้เขาจะไม่สามารถเข้ามาเล่นเกมที่นี่ได้อีก มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อทาเคชิอาสาจะเล่นกับเขา แล้วจากนั้นก็มีเด็กหนุ่มมัธยมที่ชื่อเคนตะก็ออกมา และบอกว่าจะเล่นกับเขาเอง เคนตะก็ได้ใช้เมกาเรดเป็นตัวละครที่เขาจะใช้ในการต่อสู้ ส่วนทางด้านเจ้าถิ่นก็ใช้เมกาแบ็กเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเขา ระหว่างนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่มาดูการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย จากนั้นไม่นานเคนตะก็ได้กดใช้ดริลเซเบอร์และเอาชนะเจ้าถิ่นมาได้ พวกเด็กๆก็ได้ขอบคุณเขาและเจ้าหน้าที่ก็เดินมาหาเคนตะ พวกเขาได้เข้ามาชวนเคนตะให้มาร่วมทีม แต่เคนตะก็ถามหาเนื้อย่างทันที ตัดมาทางที่ศูนย์วิจัย ด็อกเตอร์โคบุตะก็ถามกับด็อกเตอร์อีกคนว่าเตรียมขั้นตอนสุดท้ายไปถึงไหนแล้ว ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์โคบุตะจะมีแผนอะไรที่เกี่ยวกับจรวดที่เราได้เห็น ตัดมาทางที่ห้องควบคุมก็ได้มีเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่ง เธอได้บอกให้ด็อกเตอร์โคบุตะมาดูสิ่งที่ผิดเพี้ยนและบิดเบี้ยวนี้ในมิติที่พวกเราจับได้ นักวิจัยอีกคนก็ได้พูดว่าพวกเนจิเรเซียกำลังจะมา จากนั้นข้าวของก็ได้บิดเบี้ยว แล้วชื่อตอนก็ได้ปรากฏขึ้นหยุดนะผู้รุกรานจากเนจิเรเซีย ด็อกเตอร์คูบุตะก็ได้คาดการณ์ว่าอีกชั่วโมงพวกมันก็น่าจะมาถึงแล้ว ด็อกเตอร์คูบุตะก็ถามนักวิจัยอีกคนว่ายังรวบรวมเมกาเรนเจอร์ไม่เสร็จอีกเหรอ นักวิจัยอีกคนก็ตอบว่าตอนนี้เกือบได้แล้วครับ มีคนหนึ่งที่ทำบททดสอบของเราได้ผ่านฉลุย ตัดมาทางที่เกนตะเขากำลังกินเนื้อย่างอย่างสบายใจ จากนั้นด็อกเตอร์คูบุตะก็เข้ามาว่าและบอกว่าเธอชื่อดาเตะเคนตะใช่ไหม เออได้รับเลือกให้เป็นเมกาเรนเจอร์ เคนตะก็ได้พูดว่าเมกาเรนเจอร์อะไรครับ มันก็เป็นแค่เกมไม่ใช่เหรอ ด็อกเตอร์คูบุตะก็พูดว่าเออจริงๆแล้วเกมเมกาเรนเจอร์นั้นเราได้แอบติดตั้งที่เกมเซ็นเตอร์เพื่อทดสอบผู้ที่เหมาะสมและเธอก็เป็นคนที่เอาชนะเกมนี้ได้อย่างง่ายดาย เคนตะก็ได้พูดว่าผมมาที่นี่เพื่อกินเนื้อย่างอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เกี่ยว ด็อกเตอร์โคบุตะถึงขั้นปวดหัวเลยทีเดียว จากนั้นก็มีเด็กนักเรียนสี่คนมาหน้าศูนย์วิจัย แล้วด็อกเตอร์โคบุตะก็ออกมาแล้วพูดว่าตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่นะพวกเธอช่วยกลับไปก่อนได้ไหม พวกเด็กสี่คนก็ไม่ยอมบอกว่าจะเข้าไปในตึกให้ได้ มีเด็กคนหนึ่งได้พูดว่าพวกเราไม่ใช่คนร้ายนะครับ พวกเราเป็นสมาชิกของชมรมดิจิตอลของโรงเรียน ด็อกเตอร์โคบุตะก็พูดว่าไม่ได้กลับบ้านไปซะ จากนั้นก็มีแผ่นดินไหว พวกเด็กๆจึงใช้โอกาสนี้เข้าไปในศูนย์วิจัย เด็กสองคนแรกที่วิ่งมาก็ได้เห็นอะไรแปลกๆ จากนั้นเขาเขาก็ได้กลิ่นเนื้อย่าง แล้วพวกเด็กๆทั้งสี่คนก็แอบเข้ามาในศูนย์วิจัย ระหว่างนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็ออกสำรวจและได้เจอกับเคนตะที่กำลังกินเนื้อย่างอย่างสบายใจ เคนตะได้เห็นดังนั้นก็คว้าเนื้อย่างมาที่ตัวเอง แล้วพวกเพื่อนๆก็ได้บอกจุดประสงค์ที่มานี่เคนกับเคนตะ บอกว่าที่พวกเรามาที่นี่พวกเราต้องการที่จะทำรายงานต่างหาก จากนั้นด็อกเตอร์โคบุตะก็เข้ามาเจอ แล้วบอกว่าที่นี่เป็นเขตหวงห้าม พวกเธอออกไปให้หมดเลยรวมถึงเคนตะด้วย จากนั้นก็มีแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ตอนนี้พวกเนจิเรเซียก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว แล้วภาพก็จะตัดไปในฐานของพวกเนจิเรเซีย ที่ข้างในมีด็อกเตอร์ฮิเดเลอร์อยู่ ด็อกเตอร์ฮิเดเลอร์ ฉันจะแสดงวิทยาการของพวกเราเนจิเรเซียให้พวกมนุษย์ในมิตินี้ได้เห็น แล้วในฐานก็ยังมีชิโบเรน่าอีกคนอยู่ เธอได้พูดว่ายุคของเนจิเรเซียได้มาถึงแล้ว แล้วในฐานก็ยังมีปีศาจตัวเล็กที่ชื่อว่า บีบีเดบี้ แล้วด็อกเตอร์ฮิเดเลอร์ก็พูดว่าได้ยินมาว่าสถานที่แห่งนี้มีการวิจัยเพื่อต่อต้านพวกเรา ดังนั้นจึงสมควรจะถูกทำลายเป็นที่แรก แล้วด็อกเตอร์ฮิเดเลอร์ก็ได้พูดกับชิโบเรน่าว่า ทำให้ที่นี่เป็นจุนซะ ชิโบเรน่าก็ได้ตอบว่ายูกันเต้กำลังทำค่ะ ยูกันเต้ได้ให้ลูกน้องวางระเบิดเวลา จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาระดมยิงใส่พวกยูกันเต้ แต่ยูกันเต้ก็ไม่เป็นอะไร แล้วยูกันเต้ก็ได้โจมตีใส่พวกเจ้าหน้าที่ ตัดมาทางที่ด็อกเตอร์โคบุตะและเหล่าเด็กๆ ตอนนี้ประตูที่จะเปิดให้พวกเขาไปก็ได้ลัดวงจรไปแล้ว จากนั้นก็มีนักวิจัยคนหนึ่งมารายงานกับด็อกเตอร์โคบุตะว่า ตอนนี้พวกเนจิเรเซียได้บุกเข้ามาแล้วครับ พวกมันกำลังตั้งระเบิดเวลาอยู่ ด็อกเตอร์โคบุตะที่ได้ยินดังนั้นก็ให้เตรียมแผนการสุดท้ายเลยภายในห้านาที แล้วพวกเด็กๆก็ได้อาสาจะเปิดประตูให้กับด็อกเตอร์โคบุตะ ด็อกเตอร์โคบุตะที่ได้ยินดังนั้น ก็เลยพูดว่านี่เป็นเทคโนโลยีควบคุมระดับสุดยอดเลยนะ พวกเธอจะทำได้เหรอ แล้วก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่พูดว่าไม่ต้องห่วงครับ แล้วทุกคนก็ได้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตัวมาของทุกคนมารวมกัน จากนั้นไม่นานทุกคนก็ร่วมมือกันประดิษฐ์ของแล้วก็เปิดประตูได้ ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้อึ้งกับ skill ของเด็กๆ เด็กๆที่ได้เห็นยานก็ถามกับด็อกเตอร์ไปว่านี่คืออะไรเหรอครับ ด็อกเตอร์โคบุตะก็พูดว่าตอนนี้ไม่มีเวลาตอบแล้ว แล้วเขาก็บอกให้เด็กๆรีบเข้าไปในยานก่อน ด็อกเตอร์โคบุตะและเหล่าเด็กๆที่ได้เห็นการกระทำของยูกันเต้ ด็อกเตอร์โคบุตะก็เลยให้นักวิจัยอีกคนนึงเอาดีเจเทนเซอร์ให้พวกเด็กๆใช้ นักวิจัยอีกคนก็ได้พูดว่าแต่เรายังไม่รู้ความสามารถของพวกเขาเลยนะครับ ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้พูดว่าฉันรับผิดชอบเอง ถ้าให้พวกไนจีเรียเซียทำลายที่นี่ไปทั้งหมดทุกอย่างที่ทำมาก็สูญเปล่า ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้ถามกับเหล่าเด็กๆว่าพวกเธอรู้จักเมกาเรนเจอร์หรือเปล่า พวกเขาก็ตอบว่ารู้จัก มันเป็นเกมที่เกมเซ็นเตอร์ใช่ไหม ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้พูดว่าอาจจะดูเหมือนเกมนะ แต่ที่จริงเป็นเครื่องแปลงร่างพิเศษที่พวกเราสร้างขึ้นมา เมกาเรนเจอร์นะไม่ใช่เกมหรอก แต่ว่าเป็นชื่อของเหล่านักรบที่ปกป้องพวกเรา จากการรุกรานของพวกที่มาจากมิติอื่น แล้วนักวิจัยอีกคนหนึ่งก็ให้ดิจิเทนเซอร์กับเด็กๆ แล้วเกนตะก็ได้พูดว่าน่าสนุกดีนะ แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็แย้งขึ้นมาว่าพวกเราอาจได้รับอันตรายก็ได้นะ ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้พูดขึ้นมาว่าแต่ฉันเชื่อนะว่าพวกเธอต้องทำได้แน่ แล้วพวกยูกันเต้ก็เข้ามาบุกสถานที่ที่พวกเขาอยู่ ยูกันเต้ได้ยิงเลเซอร์ใส่พวกเขา ด็อกเตอร์โคบุตะก็พูดกับเหล่าเด็กๆว่า แล้วด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้พูดว่าพวกเธอต้องปกป้องโลกให้ได้นะ แล้วก็บอกรหัสแปลงร่างกับเราเด็กๆ กดฮัลโหลสามสามห้าแล้วแปลงร่าง คือว่าพากย์ไทยมันพากย์อย่างนี้นะ ผมก็เลยอิงตามนี้เลยละกัน แล้วพวกเขาก็ได้โดนดึงออกมาข้างนอก
เนี่ย นี่หรือเมกะเรนเจอร์ ว้าวเหมือนในเกมเปี๊ยบเลย
เท่จังเลยเนาะอืมเนาะ
เฮ้ย อืม ใช่ แอคหน่อยสิ เอ้า
จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้เจอกับพวกยูกันเต้ แล้วยูกันเต้ก็ได้พูดว่าพวกแกเตรียมลงนรกได้เลย แล้วด็อกเตอร์โคบุตะก็บอกทางไมค์กับพวกเมกาเรนเจอร์ว่าตอนนี้พวกเธอคือเมกาเรนเจอร์แล้ว ตอนนี้เราได้โปรแกรมการต่อสู้ให้พวกเธอแล้ว
นี่แหละ แบบนี้ใช่ไหม
หลังจากที่สู้เสร็จระเบิดเวลาก็ได้ทำงานอยู่ แล้วอีกไม่กี่นาทีก็จะระเบิดแล้ว ด็อกเตอร์โคบุตะก็ได้ขึ้นยานไป แล้วด็อกเตอร์โคบุตะก็สั่งให้ลูกน้องว่าเปิดระบบปล่อยยานอัตโนมัติ ยูกันเต้ได้พูดว่าที่แท้อาวุธของพวกมันก็มาอยู่ที่นี่นี่เอง แต่ไม่ถึง สามสิบ วินาทีพวกมันก็จะเป็นจุณแล้ว แล้วยูกันเต้ก็ได้ใช้ลำแสงยิงใส่พวกเขา จากนั้นเมกาเรดก็ได้ถูกลำแสงของยูกันเต้ยกไปยกมา ยูกันเต้ได้พูดว่าฝีมือของพวกเจ้าไม่คู่ควรกับข้าหรอก เมกาเรดที่ได้ยินดังนั้นก็ใช้ดริลเซเบอร์เข้าโจมตีใส่ยูกันเต้ ยูกันเต้ได้พูดว่าพวกแกต้องเละเป็นจุณแล้วก็วาร์ปหนีไป จากนั้นยูกันเต้ก็ได้มาขอโทษด็อกเตอร์ฮิเนเลอร์ ยูกันเต้ได้พูดว่าขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากเวลาไม่พอ ด็อกเตอร์ฮิเนเลอร์ก็ตอบว่าไม่เป็นไรกลับเนจิเดเซียได้แล้ว จากนั้นระเบิดเวลาก็ได้ทำงาน พวกเมกาเรนเจอร์ก็เลยต้องวิ่งฝ่าระเบิดขึ้นไปที่ยาน แล้วพวกเขาก็ขึ้นยานไปได้สำเร็จ ระหว่างที่ระเบิดกำลังทำงาน พวกเขาก็ได้บินขึ้นฟ้าไปแล้ว ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามกันตอนหน้าด้วยนะครับ ขอติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ห้องผมด้วยนะ ขอบคุณครับ